ครั้งหนึ่งท่านหลวงพ่อจรัญ ทิตธรรมโม พระสุปฏิปันโนแห่งวัดอัมพวัน จังหวัดสิงห์บุรี ท่านได้เล่าให้สาธุชนที่ไปปฏิบัติธรรมได้ฟังว่า ญาติโยมทั้งหลาย อาคมคุณไสยมนต์ดำนั้นมีอยู่จริง อาตมาได้รู้เห็นและได้เคยทดลองใช้มาแล้ว ท่านหลวงพ่อได้เล่าเรื่องราวความลึกลับและอาถรรพ์ร้ายของวิชาอาคมคุณไสยไว้ดังนี้ว่า ณ บ้านบางม่วงหมู่ ตำบลม่วงหมู่ จังหวัดสิงห์บุรี เมื่อประมาณปีพ.ศ. 2486 มีเด็กหนุ่มคนหนึ่งอายุราว 15 ปี มีความสนใจในวิชาอาคมคุณไสยมาก เขาอยากจะเรียน อยากจะศึกษาอาคมคุณไสยไว้ป้องกันตัวและเอาไว้โต้ตอบเหล่าศัตรูตามวิสัยของเด็กวัยรุ่นที่คึกคะนองทั่วไป แต่ยังไม่รู้ว่าจะไปหาเรียนวิชาเหล่านั้นได้จากที่ไหน อยู่มาวันหนึ่งเด็กหนุ่มคนนั้นได้ตามคุณยายไปทำบุญที่วัด ก็พอดีในช่วงนั้นมีพระภิกษุชาวเขมรรูปหนึ่ง มาจำพรรษาอยู่ภายในวัดนั้นด้วย ด้วยความสนใจใคร่รู้ในวิชาอาคมคุณไสยและได้ยินคำเล่าลือว่าชาวเขมรมักจะมีความรู้เชี่ยวชาญในวิชาเหล่านี้ เด็กหนุ่มจึงได้เข้าไปหาพระภิกษุชาวเขมรสนทนาปราศัยจนเกิดความสนิทสนมคุ้นเคย แล้ววันหนึ่งเมื่อได้มีโอกาสจึงได้ถามว่า หลวงพ่อครับ ผมอยากเรียนวิชาอาคมคุณไสยจะเอาไว้ป้องกันตัว หลวงพ่อพอจะมีวิชาถ่ายทอดให้ผมได้บ้างไหมครับ พระภิกษุชาวเขมรรูปนั้นได้ตอบว่า มีสิ มี หากเธออยากเรียน หลวงพ่อก็จะสอนให้สักวิชาหนึ่ง เอาวิชาคุณไสยอั้นฉี่ไปก็แล้วกัน เป็นยังไงเหรอครับ คุณไสยอั้นฉี่ เด็กหนุ่มถามด้วยความสงสัย ก็วิชานี้จะทำให้ศัตรูของเราฉี่ไม่ออกนะสิ เมื่อฉี่ไม่ออกนานเข้าก็จะอึดอัดทุกข์ทรมาน ร้องโอดโอย และหากมันแก้ไขไม่ได้ มันก็จะตายภายใน3 วัน เพราะฉี่ไม่ออก พระชาวเขมรบอกถึงพลังแห่งคุณไสยอาคมนั้นแล้ว เด็กหนุ่มพอได้ฟังก็สนใจตอบรับทันทีว่า หลวงพ่อครับ ผมอยากเรียน ช่วยสอนผมหน่อยนะครับ เธอแน่ใจเหรอ วิชานี้มันเรียนยากนะ ต้องไปทำพิธีในป่าช้าตอนกลางคืน คนกลัวผีเรียนไม่ได้หรอก พระชาวเขมรบอก ผมแน่ใจครับ ผมไม่กลัวผี ผมอยากเรียน เด็กหนุ่มชาวบ้านบางม่วงหมู่ยืนยัน พระภิกษุชาวเขมรรูปนั้นจึงบอกอีกว่า เอาละ หากเธออยากเรียนจริงแล้วก็ ฉันจะสอนให้ แต่อย่าไปบอกใครนะ หากแพร่งพราย อาคมจะเสื่อมสูญ ขั้นตอนในการเรียนมี3อย่าง อย่างแรกคือคาถาอาคม เธอต้องท่องให้ได้คล่องปากเสียก่อน ไม่ให้ผิดเพี้ยน แล้วท่านก็สอนเนื้อหาคาถาอาคมให้ คาถานั้นไม่ยาวนัก เด็กหนุ่มสามารถจดจำและท่องได้จนคล่องแคล่วภายในเวลาไม่ถึง3วัน จากนั้นก็มาถึงขั้นตอนที่2ซึ่งเป็นขั้นตอนที่ยากมาก พระภิกษุชาวเขมรบอกว่า เธอจงไปหาไม้ไผ่ทิ่มศพผีตายโหงมาให้ได้ และเวลาที่ไปหาก็จะต้องเป็นเวลาตั้งแต่6 โมงเย็นถึงเที่ยงคืน กลางวันไปเอาไม่ได้ผล ให้ตัดมาสั้นๆ ประมาณ2 คืบ ขณะตัดก็ต้องบริกรรมคาถาตลอดเวลา หากไม่ท่องคาถา ผีตายโหงมันจะทำร้ายเธอได้ เมื่อได้ไม้นั้นมาเมื่อไร ฉันจะบอกขั้นตอนต่อไป เด็กหนุ่มชาวบ้านม่วงหมู่หนักใจในขั้นตอนนี้มาก เพราะไม่รู้ว่าจะไปหาไม้ทิ่มศพผีตายโหงได้จากที่ไหน เขาเฝ้าครุ่นคิดรอคอยอยู่นานเป็นเดือน จนกระทั่งวันหนึ่งก็มีเหตุทำให้ได้สมประสงค์ คือวันหนึ่งได้มีหญิงคนหนึ่งในเขตตำบลนั้นผูกคอตายด้วยสาเหตุน้อยอกน้อยใจที่สามีทอดทิ้งไปมีหญิงอื่น พ่อแม่ญาติพี่น้องของหญิงผู้มีเคราะห์กรรมอาภัพคนนั้น จึงได้นำศพของเธอซึ่งถือกันว่าเป็นผีตายโหงไปทำพิธีเผาในป่าช้าหลังวัด ซึ่งเป็นดงไม้ป่าละเมาะห่างไกลจากหมู่บ้านของผู้คน เด็กหนุ่มครั้นได้รู้ข่าวจึงรีบเดินทางไปร่วมดูพิธีเผาศพ มีชาวบ้านไปร่วมเผาแสดงความอาลัยในการตายอย่างน่าเวทนาของหญิงคนนั้นเป็นจำนวนหลายสิบคน โลงศพของเธอถูกตั้งไว้บนกองฟอน ซึ่งมีฟืนท่อนใหญ่ๆวางซ้อนอยู่เป็นจำนวนมาก พอได้เวลาประมาณ3 โมงเย็น สัปเหร่อก็เอาน้ำมันก๊าซราดลงไปรอบๆกองฟอน แล้วจุดไฟลุกพรึบขึ้น เปลวไฟร้อนแรงก็ลุกไหม้แผดเผาโลงศพซึ่งตั้งอยู่ข้างบน พระสี่รูปซึ่งนั่งอยู่บนเสื่อใต้โคนไม้ห่างออกไปก็สวดมนต์ส่งวิญญาณ ส่วนพ่อแม่และญาติของหญิงคนตายก็พากันร้องไห้ด้วยความเสียใจอาลัยอาวรณ์ ไฟไหม้โลงศพทะลุศพกลิ้งหลุดออกมาสัปเหร่อใช้ไม้ไผ่สดๆท่อนยาวท่อนหนึ่งคอยทิ่มแทงไปที่ศพเพื่อให้ไฟเผาศพได้ทั่วถึงผู้คนส่วนใหญ่ทยอยกันกลับบ้านในขณะที่ดวงตะวันก็ลอยดวงต่ำลงต่ำลง เด็กหนุ่มเฝ้ารอคอยดูอยู่ด้วยความวาดหวังเขาได้เห็นไม้ไผ่ทิ่มศพผีตายโหงนั้นแล้วเขากลับมาที่วัดไปบอกพระภิกษุชาวเขมรรูปนั้นทันทีว่า หลวงพ่อครับผมเห็นไม้ไผ่ทิ่มศพผีตายโหงแล้วครับคืนนี้ผมจะไปตัดเอามาให้ได้ งั้นก็ดีแต่ต้องระวังตัวนะตอนตัดไม้ไผ่นั่นต้องท่องคาถาไว้ตลอดเวลา ครับครับ เด็กหนุ่มรับคำแล้วรอคอยอยู่จนถึงเวลา 18 นาฬิกาท้องฟ้ามืดมัวสลัวลง เขารีบตรงไปยังป่าช้าทันทีด้วยใจที่เต้นระทึก เมื่อไปถึงเห็นไฟกองฟอนมอดเกือบหมดแล้วศพก็ถูกเผาหมดไปเหลือเพียงกองกระดูกซึ่งพรุ่งนี้ญาติจะมาคุ้ยเอาไปประกอบพิธีทำบุญเด็กหนุ่มนั้นกลัวก็กลัวแต่ด้วยความอยากได้วิชาเขาจึงแข็งใจเดินเข้าไปส่องไฟหาไม้ทิ่มศพเมื่อพบแล้วจึงสำรวมจิตบริกรรมอาคมเป่าไป จากนั้นลงมือตัดไม้จนขาดเป็นท่อนยาวประมาณ2 คืบเศษแล้วนำออกจากป่าช้าขณะเดินหันหลังออกมารู้สึกเย็นวาบวาบขนลุกซู่ไปทั่วตัวเขารีบนำกระบอกไม้ไผ่ทิ่มศพผีตายโหงนั้นไปให้พระภิกษุชาวเขมร หลวงพ่อครับผมได้มาแล้ว เก่งมากเก่งเธอมีความกล้าและจิตใจเข้มแข็งเอาละฉันจะบอกขั้นตอนที่3ต่อไปเธอจงจดจำไว้นะ พระภิกษุชาวเขมรได้บอกดังนี้ เธอจงสังเกตดูศัตรูของเธอหากเห็นมันไปฉี่ไว้ที่ไหนพอมันไปแล้วจงไปตักเอาดินตรงที่มันฉี่มาประมาณ3 กำมือเอาใส่ไว้ในกระบอกไม้ทิ่มศพนี่ แล้วจากนั้นไปหาตัวแมลงภู่ที่มันชอบเจาะไม้มาให้ได้ตัวหนึ่งเอาที่เป็นๆนะตายแล้วใช้ไม่ได้ เมื่อได้มาแล้วก็เอามันใส่ในกระบอกอันเดียวกันเอาหญ้าอุดปากกระบอกไว้แล้วท่องคาถากำกับเก็บกระบอกนั้นไว้อย่าให้หญ้าหลุดออกมาทำได้อย่างนี้แล้วศัตรูของเธอก็จะฉี่ไม่ออกเลยจะอัดอั้นเจ็บปวดทรมานหากว่าเธอสงสารเห็นว่าสาสมใจแล้วก็ให้ดึงจุกหญ้าออกปล่อยให้แมลงภู่ออกมาเมื่อแมลงภู่ออกมา อาการของศัตรูเธอก็จะหายไป แต่หากอยากลงโทษให้มันถึงตาย ก็ไม่ต้องปล่อยแมลงภู่ขังมันไว้อย่างนั้นแหละ ไม่เกิน3 วัน พอแมลงภู่ตาย ศัตรูของเธอก็จะตายไปด้วย แต่จำไว้นะ จงใช้วิชานี้กับศัตรูเท่านั้น อย่าใช้ทำร้ายคนดี ไม่เช่นนั้น วิชาอาจจะเข้าตัวเองได้ พระชาวเขมรย้ำ ครับ ครับ เด็กหนุ่มชาวบางม่วงหมู่รับคำ เมื่อเขาได้วิชาอาคมคุณไสยอั้นฉี่นั้นมาแล้ว เขาก็อยากทดลองวิชาว่าจะขลังอย่างที่พระอาจารย์บอกไว้หรือไม่ เด็กหนุ่มครุ่นคิดอยู่นานหลายวัน ไม่รู้ว่าจะใช้ให้ใครเป็นเหยื่อในการทดลองวิชานี้ดี ต่อมาวันหนึ่ง เขาได้ทะเลาะกับพี่สาว พี่สาวดุด่า หาว่าเขาเป็นคนเกเร ทำตัวไม่ดี เด็กหนุ่มโกรธพี่สาวมาก เฝ้าคิดแค้น จึงตัดสินใจว่าจะใช้พี่สาวนี้แหละเป็นเหยื่อในการทดลองวิชา อยากด่าดีนัก จะแกล้งให้เข็ด เขานึกอยู่ในใจ แต่ไม่ได้หวังว่าจะทำให้พี่สาวถึงแก่ความตาย เพียงแค่แกล้งสั่งสอนเท่านั้น วันต่อมา เด็กหนุ่มได้เริ่มทดลองวิชา เขาเห็นพี่สาวเดินไปนั่งฉี่ในหลังพุ่มไม้ เมื่อพี่สาวไปแล้ว เขาจึงไปตักดินนั้นมาใส่กระบอกไม้ไผ่ แล้วหาตัวแมลงภู่ตัวหนึ่ง ซึ่งยังเป็นๆอยู่มาขังไว้ในกระบอก เสกเป่าอาคมลงไป จุกปากกระบอกไว้ด้วยหญ้า แล้วก็ซ่อนไว้ใต้ถุนเรือน จากนั้นก็รอคอยดูสิ่งที่จะเกิดขึ้น ซึ่งก็ปรากฏว่าได้ผล เพราะหลายชั่วโมงต่อมา พี่สาวก็ร้องโอดโอยครวญคราง เธอเฝ้าพูดว่า แม่จ๋าช่วยด้วย หนูเป็นอะไรก็ไม่รู้ ฉี่ไม่ออกเลย ปวดทรมานเหลือเกินจ้ะ ช่วยด้วย หนูปวดจะตายอยู่แล้ว แม่ก็วิ่งพล่านไปหายามาให้กินหลายขนาน แต่พี่สาวก็ไม่หาย ร้องดิ้นทุรนทุรายอยู่เช่นนั้นจนมืดค่ำ ญาติพี่น้องบ้านใกล้เรือนเคียงมาเฝ้าดูอาการด้วยความห่วงใยจนเต็มเรือน แต่ก็ไม่มีใครช่วยเหลือได้ พี่สาวก็ร้องโอดโอยอยู่ด้วยความทุกข์ทรมาน เด็กหนุ่มเห็นเช่นนั้นก็ประจักษ์แก่ใจตนเอง โอ้ วิชาคุณไสยอั้นฉี่นี้มีจริง ขลังจริง เราเรียนวิชานี้สำเร็จแล้ว เขารู้สึกสงสารพี่สาว ความโกรธหายไป จึงรีบลงจากเรือนไปดึงจุกหญ้าให้เปิดออกจากกระบอก ปล่อยให้เจ้าแมลงภู่ตัวนั้นเป็นอิสระ มันก็บินหายไปในความมืด ก็ช่างน่าแปลกยิ่งนัก เพียงครู่เดียวต่อมา พี่สาวของเขาก็ปัสสาวะออกมาได้ อาการอัดอั้นเจ็บปวดทรมานที่เป็นอยู่หลายชั่วโมงหายไปเป็นปลิดทิ้ง ท่านหลวงพ่อจรัญเล่ามาถึงตอนนี้ท่านหยุดทอดถอนใจแล้วพูดต่อไปว่า ญาติโยมทั้งหลายวิชาอาคมคุณไสยนั้นมีจริงอาตมาได้พิสูจน์มาแล้วเด็กหนุ่มคนนั้นไม่ใช่ใครก็คือตัวอาตมาเองทดลองวิชาทำร้ายพี่สาวบัดนี้สำนึกแล้วเป็นบาปเหลือเกินและนับตั้งแต่ทดลองกับพี่สาวแล้วอาตมาก็ละเลิกไม่เคยใช้วิชามนต์ดำนั้นอีกเลยกลัวบาปกลัวกรรม โยมเอ้ย และนอกจากนั้นท่านหลวงพ่อจรัญยังเมตตาเล่าเรื่องราวลึกลับให้ญาติโยมได้ฟังอีกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องของต้นมะขามหกศพต้นมะขามหกศพนี้อยู่ในเขตวัดอัมพวันเมื่อปีพ.ศ. 2499 หลวงพ่อได้มารักษาการเป็นเจ้าอาวาสปีแรกชาวบ้านเล่าลือกันว่าที่ต้นมะขามมีผีร้ายสิงอาศัยอยู่เวลาตอนหัวค่ำและเวลากลางคืนผีที่ต้นมะขามมันจะส่งเสียงร้องครวญครางดังฮือฮือเป็นเสียงที่น่ากลัวขนลุกขนพองคนที่เดินผ่านไปในตอนหัวค่ำหรือในตอนกลางคืนเคยถูกผีต้นมะขามต้นนี้หลอกหลอนจนตกใจเป็นไข้หัวโกรนและบางรายก็หัวใจวายตายไปถึง5 ศพแล้วในหลายปีที่ผ่านมาซึ่งเป็นเรื่องลึกลับมากดังนั้นต้นมะขามใหญ่ต้นนั้นทั้งกลางวันและกลางคืนจึงไม่มีชาวบ้านคนใดกล้าเดินผ่านเลยเพราะกลัวอาถรรพ์ของผีร้ายที่ต้นมะขาม คืนวันหนึ่งปีพ.ศ. 2500 ขณะที่หลวงพ่อจรัญท่านนั่งภาวนาอยู่ภายในโบสถ์ทันใดนั้น ท่านได้ยินเสียงผู้หญิงหวีดร้องด้วยความตกใจดังแว่วมาในความมืดท่านรู้สึกสงสัยต่อเสียงที่ได้ยิน เอ๊ะใครเป็นอะไรหนอ ท่านครุ่นคิดรำพึงครั้นพอรุ่งเช้าไปบิณฑบาตชาวบ้านจึงได้เล่าว่าผัวเมียคู่หนึ่งไปธุระเดินกลับมาแล้วผ่านไปใกล้ต้นมะขามผีสิงต้นนั้นขณะเดินผ่านจู่ๆต้นมะขามก็เกิดเสียงครวญครางที่น่ากลัวดังฮือ ฮือแล้วก็มีเสียงคล้ายคนสะบัดผ้าไปมาดังพึบพับพึบพับสองผัวเมียใจหายวาบหันกวับไปยังต้นมะขามเห็นกิ่งมะขามสั่นหวั่นไหวสู้ซ่าไปมา ผี ผี คนที่เป็นเมียสะดุ้งอุทานร้องขึ้นสุดเสียงกระโจนวิ่งเตลิดไปอย่างอกสั่นขวัญหายเสียงร้องดังก้องไปทั่วป่าละเมาะบริเวณนั้นหลวงพ่อจรัญจึงได้รู้ว่าเสียงที่ท่านได้ยินเมื่อคืนที่ผ่านมาเป็นเสียงของคนที่ถูกผีต้นมะขามหลอกหลอนนั่นเอง และอีก 2-3 วันต่อมาก็ปรากฏว่าหญิงเคราะห์ร้ายคนนั้นได้ตายไป ชาวบ้านก็ต่างร่ำลือกันว่า6 ศพแล้วที่ตายไปเพราะถูกผีต้นมะขามหลอกหลอนเอาวิญญาณ ท่านหลวงพ่อจรัญเฝ้าครุ่นคิดอยู่ด้วยความพิศวง ขณะนั้นท่านยังเป็นพระภิกษุหนุ่มอายุเพียง 28-29 ปี ผีอะไรหนอมาสิงสู่อยู่ที่ต้นมะขาม คืนวันหนึ่งท่านจึงตัดสินใจไปพิสูจน์ผีอยากจะเห็นกับตา ท่านชวนเด็กวัดคนหนึ่งไปซุ่มดูอยู่ใกล้ๆกับต้นมะขามอาถรรพ์6 ศพต้นนั้น แล้วพอไปถึงเพียงครู่เดียวท่านก็ได้เห็นเงาสลัวขนาดใหญ่เงาหนึ่งโฉบลงมาท่ามกลางแสงจันทร์ มันพุ่งลงที่ต้นมะขาม ขณะที่มันพุ่งลงก็บังเกิดเสียงลึกลับคล้ายคนสะบัดผ้าดังพึบพับพึบพับแล้วก็มีเสียงร้องครางดังฮือ ฮืออยู่ตลอดเวลาเป็นเสียงที่น่าสะพรึงกลัว หลวงพ่อเปิดสวิตช์ไฟฉายส่องปลาดไปที่ต้นมะขาม ท่ามกลางแสงไฟที่ส่องสว่างท่านได้เห็นร่างของนกใหญ่ตัวหนึ่งดวงตาทั้งคู่ของมันกลมโตราวกับภูตผีร้ายสะท้อนแสงไฟเป็นประกายวาวว เด็กวัดที่มาด้วยอุทานด้วยความกลัวว่า ผี ผี ทำท่าจะวิ่ง แต่หลวงพ่อจับแขนไว้ท่านพิจารณาดูก็รู้ว่ามันไม่ใช่ผีแต่มันเป็นนกแสกขนาดใหญ่มหึมา ในปากของมันคาบหนูมาด้วยตัวหนึ่งมันเกาะที่กิ่งมะขามที่ต้นมะขามมีโพรงใหญ่ ภายในโพรงมีลูกเล็กๆอยู่ 2-3 ตัว นกแสกตัวนั้นกระพือปีกสะบัดดังพึบพับพึบพับส่งเสียงร้องฮือฮือร้องเรียกลูกพอหลวงพ่อได้เห็นชัดท่านจึงได้เข้าใจถึงที่มาของต้นมะขามผีสิง6 ศพ ว่าเกิดขึ้นจากนกแสกใหญ่ตัวนี้นี่เองมันคงมาทำรังอยู่ที่นี่หลายปีมาแล้ว ท่านรอคอยอยู่นานเป็นเวลา 2-3 เดือนจนลูกนกแสกในโพรงเหล่านั้นเติบโตบินตามแม่ของมันออกไปหากินเองได้ พอมันไปกันแล้ว ท่านจึงให้ญาติโยมลูกศิษย์วัดโค่นต้นมะขามอาถรรพ์ต้นนั้นทิ้งและนำมาเผาถ่าน นับตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาอาถรรพ์ก็หมดไปไม่มีใครถูกผีหลอกหลอนจนถึงแก่ความตายอีกเลย ท่านได้สั่งสอนญาติโยมว่า ญาติโยมทั้งหลาย คนที่ถูกผีหลอกแล้วเจ็บป่วยถึงตายนั้น เป็นเพราะไม่มีคาถาป้องกันตัว คนที่มีคาถาก็จะสามารถป้องกันได้ แต่หากไม่มีคาถา ถ้ามีสติสัมปชัญญะก็จะป้องกันผีได้เช่นเดียวกัน สติสัมปชัญญะนี้ดี มีคุณค่ามาก หากใครมีสติสัมปชัญญะ รับรองผีไม่เข้า เจ้าไม่สิงหรอก ขอให้ญาติโยมทั้งหลาย จงตั้งใจเจริญสติสัมปชัญญะเถิด สติสัมปชัญญะก็คือสมาธิ หากมั่นคงดีแล้ว ไม่ต้องกลัวเลย สติสัมปชัญญะจะเกิดได้ ก็ต้องฝึกกรรมฐาน คนมีกรรมฐานดี จะมีสติควบคุมจิต คนที่ขาดสติแสดงว่าขาดพระกรรมฐาน จงหมั่นเจริญกรรมฐาน ให้เกิดสติควบคุมจิตใจไว้ให้ได้ หากทำได้แล้ว ชีวิตก็จะพบสันติสุข ขอให้ญาติโยมทั้งหลาย จงจำไว้เถิด นี้คือคำสอนของท่านหลวงพ่อจรัญ ทิตะธัมโม ผู้เป็นพระสุปฏิปันโน แห่งวัดอัมพวัน สาธุ ขอน้อมกราบนมัสการ หลวงพ่อจรัญ ทิตะธัมโม ด้วยความเคารพ สาธุ สาธุ สาธุ